สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพแรงแพงมือนีกระิมาเราประสบการณ์การเทรดธุรกิจออนไลน์ครั้งแรกหลังจากที่ได้เบิ่งคลิปของน้องเจนนี่ได้มุดถาสดซื่นที่ว่าปันกะระแสดรามา่าวงแล้วนี่เนาะเฮ็ดเป็นธุรกิจเป็นการตลาดก็ว่าได้ที่ว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นเงินเนาะที่ว่าพิดกะกกแม่นะขายออนไลน์ประมาณสามมือนี่ก็ไลรสดนี่ได้ประมาณร้อยกว่าล้านบาท ถ้าเป็นเงื่นเล่าวน่ก็ว่ารวยหลุดไดเป็นมาเศรษฐีในมู่บ้านหลุดได้เนาะรวยก็พวกถือเลขหกโตอีก <c oughs> เออแล้วบันนิ้ก็เลยมาว่างแผนกันกับแม่เนะาะว่าเสียธุรกิจออนไลน์เพราะว่าตัวเองก็เฮียนมาอันทางด่านไอทีเนาะเฮียนจบมาทางด้านไอที่นโโเน,โโนี่ยเฮียนบจบเฮียนจบเนื่องจากว่าไปอันนั้น ไปนอนไปนอนนำดุกสาอาจารย์อาจารย์ไลออกไลออกกษิงหงอยังนอกงข้อ,ของเตาบไรกันยังสีออกอยู่แล้วน้องขีข้ขานเหียนมาลุกสาอาจารย์มานั่มอย่ากมานอนนํำข่อยแล้วข่อยข่อยว่าแต่ข่อยกันยังไปนอนน้ำเจาเจ้าสิมนอนนำข่อย้ข่อยบุมมี่บอลให้เจ้านอนได้เพื่อนว่าเพื่อนสิงใหพ้พอเพื่อนเอาข่อยเขาเฮียนขึ้นโอ้ยเศร้าได้ข่อยยังขีข้ขานเฮียนเขาว่ามาบันนี้ขอาวกันกับแม่พิชกันกับแม่ เห็ดคิดพิดกับพิดกับกระแม่นะเห็ดคอนเทนต์ข่อยกระส่ซื้อซองอันเห็ดมดทาสุดซื่อข่อยใส่ซื้อซองให้ไก่ขี้องเพื่อใส่แฮกแท็กเนาะแล้วหลังจากนั้นข่อยฟดไปเหลือมีกระแซเหลือมีเอฟซีเขามาลลยเนาะพอข่อยกันอยู่หน้าเกี่ยวเขาไปนั่มแล้วเขากัสุกบมทลายเนาะพอข่อยอยู่บ้านมือนั้นแม่ข่อยไปห้าหน่ไหมพอข่อยจะกว่า จังได้บูข like, ีมาตาเหลืองอีังเพราะว่าเขาไปเบิงอันนั้นเขาไปเบิงออนไลน์ข่อยค่ายข่อยค่ายเครืองออนไลน์ข่อยพิดกับแม่ออนไลน์สดของค่ายเขาเด้ธุรกิจค่ายเขาค่ายเขาในเราเืิว่าอย่างไ้ราคาแพงนะคิดว่าขั้นเขาเบิดกับซื้อซื้อเอาไม้กินเขาไม้ก็ได้ของเขาไม้ก็เริ่มเริ่มมีแล้วเนาะขั้นว่าบพออกกับซื้อเอาบาน้มาเล่ากับ บจักขี่ต้มขี่พงเต็มบต้นบโตเลี้ยวเขาไปห้าพบ้านไปเอากองลงรอนมามาจับข่อยจับข่อยใส่กลับแม่มาแต่ห้าหนุ่มใหม่มาห้าข่อยบพเมาหูเลืองว่าเอาเงินในทงตัวเองไปไทยเอาขอ่อยเหียว่มีงานโอ้เสียงเงินในทงตัวเองละละ่ะบุหูเลืองก้าตลาดบันี้ ถ้าควยจักเนี่ยนี่นะควายศิลักคายเขาเอาไปแท่งมาีเตุาลินไผ่เที่ยวบุญพ่นแล้วมันสีมว่วนพวกเจ้าย่าเฮ็ดเด้อแบบนั้นเด้อมิแต่ว่าขั้นอยากได้เงินลยลยๆหันลักคายเขาโลดแบบง่ายๆโลดสำนีแหละบบมียังหวังายไปก่อนไปหาผักก่อนย้อนอารมณ์